แพทย์วชิระปี 1เทอม1เรียนอะไรกันบ้าง ไปดู วชิระครับปี1เทอม1ก็ยังเป็นระบบภาคเรียนอยู่นะครับก็จะเรียนเป็นเทอม1เทอม2แต่ถ้าขึ้นเป็นปี 2 ปี3เนี่ยก็จะเรียนเป็นแบบบล็อกมากขึ้นนะครับส่วนการตัดเกรดเนี่ยก็จะมีการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์อิงกลุ่มนะครับแล้วก็แบบ OSU หรือแบบผ่านไม่ผ่านนะครับในช่วงปี1เทอม1เนี่ยเป็นช่วงวิชาสบายๆเนาะเพราะว่าจะเป็นวิชาที่ให้เราได้ปรับตัวเข้ากับการเรียนแพทย์ก่อนนะครับก็จะเป็นวิชามหาวิทยาลัยมากกว่าวิชาคณะของวชิระเองครับก็จะเป็นวิชามหานครศึกษานะครับคือเราเป็นมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับสังกัดของกทมเนาะก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับพวกของการลงชุมชนนะครับไปดูพื้นที่ของชุมชนเนาะต่อมาก็จะเป็นผู้วิชาทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีวิชาเลือก 2 วิชา ก็จะเป็นของผมอะเรียนวิชาเทคนิคการปรุงแต่งเครื่องสำอางจากวัสดุธรรมชาติ ก็จะเรียนวิธีการปรุงแชมพูเซรั่มนะครับแล้วก็วิชาดนตรีวิจักรดนตรีวิจักรก็คือวิชาดนตรีเลือกนะครับก็สามารถที่จะเลือกเรียนได้ทั้งพวก กีตาร์ไวโอลินเปียโนนะครับการขับร้องเป็นต้น วิชาที่ยากของเทอมหนึ่งหน่อยก็จะเป็นวิชาเคมีทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเคมี for medical science ซึ่งเราต้องเรียนเพื่อที่เราจะไปนำความรู้เนี้ยไปต่อยอดในช่วงของ biochem กับ biocell ในช่วงของเทอม2ก็จะยากและเป็นวิชาที่ตึงมือในช่วงของปี1เทอม1ครับ